เป็นเรื่องแล้ว D-Max ยอดจดทะเบียนร่วงยับ Isuzu D-Max สองจุดสอง Max Force ตัวใหม่ ยอดจดทะเบียนกุมภาพันธ์ หกแปด ไม่ดีเลย ทางด้านของ Navara ก็ไม่ดีเหมือนกัน เกือบโดน Xpander แซงเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูยอดจดทะเบียนของรถในกลุ่มรถกระบะนะครับ ต้องบอกว่าทางด้านของ Isuzu D-Max เนี่ยยอดไม่ดีเลยนะครับ แต่ย้ำอีกทีนึงนะฮะ อันนี้คือยอดจดทะเบียนนะครับ ไม่ใช่ยอดขายนะฮะ ตามหลัง Revo เยอะมากนะครับ แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงแบบมากๆเลยก็คือทางด้านของ Nissan Navara เดือนนี้นะครับ เกือบโดน เอ็ม จี Xpander แซงนะฮะ โอ้โห นี่ยอดตกต่ำมากๆเลยนะครับสำหรับยอดจดทะเบียนเดือนกุมภาพันธ์นะครับ พามาเริ่มต้นดูจากยอดจดทะเบียนทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับ ทางด้านของรถกระบะในประเทศไทยเราเนี่ยมียอดจดทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คันนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะน้อยแบบมากๆเลยนะครับพามาไล่เรียงแต่ละอันดับเลยนะครับ เริ่มต้นจากที่โพเออร์ซาฮา โพเออร์ซาฮามียอดจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่ง คันซึ่งถือว่าโพเออร์ซาฮาเนี่ยเป็นน้องใหม่ล่าสุดในตลาดประเทศไทยเรานะครับ เดี๋ยวต้องรอดูในระยะยาวแล้วกันนะครับ น่าจะมียอดจดทะเบียนมากขึ้นกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับอ่ะทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะฮะก็คือ Mazda บี ที ห้าสิบ Mazda บี ที ห้าสิบ มียอดจดทะเบียนอยู่ที่ สิบสี่ คันเอ่อซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของ บี ที ห้าสิบ นะฮะยอดจดทะเบียนเนี่ยยังไม่กระเตื้องขึ้นมานะครับ ทั้งๆที่ บี ที ห้าสิบ เป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านของตัวยอดนี้นะฮะไม่ใช่ยอดขายนะที่นี่คือยอดจดทะเบียนแล้วนะครับก็คือว่านะฮะเราอาจจะอนุมานได้แบบนี้นะว่าทางด้านของ บี ที ห้าสิบ นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดอาจจะยังไม่มีการส่งมอบมานะครับเพราะว่าอาจจะขับป้ายแดงกันสัก สองสาม เดือนก่อนแล้วกันนะครับหลังสงกรานต์อาจจะมีการจดทะเบียนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอ่ะทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับก็คือลิดดาราลิดดารานะฮะยอดจดทะเบียนพุ่งกระฉูดเลยนะฮะเพื่อนสมาชิกครับตอนนี้มียอดจดทะเบียนมากถึง สามสิบห้า คันเข้าไปแล้วนะครับโอ้โหถือว่าเป็นกระบะไฟฟ้ากระบะ อี วี ในประเทศไทยเรานะครับที่ทำยอดจดทะเบียนสุดยอดมากๆนะครับเพราะว่าเดือนที่แล้วนะครับยอดจดทะเบียนเพียงแค่สี่คันนะแต่พอมาเดือนกุมภาพันธ์นะครับขึ้นมาสามสิบห้าคันเลยถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่เลยนะครับของวงการกระบะบ้านเรานะครับลิดดารานะฮะกระบะ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยอดจดทะเบียนสามสิบห้าคันเข้าไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะฮะก็คือ เอ็ม จี Xpander มียอดจดทะเบียนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามคันนะครับซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของ เอ็ม จี Xpander เนี่ยยอดจดทะเบียนถือว่าดูดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นของแจกของแถมเยอะน่าดูนะครับถ้าใครสนใจ เอ็ม จี Xpander นะครับสอบถามด้านหน้าโชว์รูมนะฮะน่าจะยังพอมีเหลืออยู่นะครับราคาตอนนี้เร้าใจแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับ เอ็ม จี Xpander นี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับก็คือ Nissan Navara Nissan Navara ทำยอดจดทะเบียนที่หนึ่งร้อย หกสิบสาม คันนะครับโอ้โหต้องบอกว่ายอดจดทะเบียนหวาดเสียวมากๆเลยนะฮะตอนนี้ทางด้านของนิสสันเนี่ยตอนนี้นะครับเบียดกันกับ เอ็ม จี Extender นะฮะแซง Extender นิดเดียวเท่านั้นนี่เผลอๆนะฮะโอ้โหถ้าเกิดว่ายอดตกลงมาอีกสักนิดหนึ่ง Extender แซงเลยนะครับถือว่าเป็นภาพที่พวกเราน่าจะไม่เคยเห็นนะฮะนี่หลายเดือนติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับนิสสัน Navara นะฮะเพราะเดิมทีนะขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่า Navara นะครับยอดจดทะเบียนนะครับก็ไม่ต่ำกว่าพันคันแทบจะทุกเดือนเลยนะฮะแต่พอมาถึงเดือนนี้เนี่ยโอ้โหเหนื่อยสุดๆเลยเหลือยอดจดทะเบียนหลักร้อยเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะฮะก็คือ Hilux Champ Hilux Champ มียอดจดทะเบียนอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบหกคันนะครับทางด้านของ Toyota Hilux Champ นะฮะถือว่าเป็นกระบะนะครับที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะยอดจดทะเบียนดีมากนะครับยอดขายก็ถือว่าดีมากถือว่าเป็นทางด้านของรถกระบะ Toyota นะครับที่มีการปรับแผนนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกนะฮะได้ซื้อรถราคาถูกลงนะครับแล้วก็อเนกประสงค์มากขึ้นถือว่าเป็นรถที่สุดยอดรุ่นหนึ่งเลยนะครับอาทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะฮะอยู่ที่อันดับสามแล้วนะครับก็คือ Mitsubishi Triton Mitsubishi Triton นะฮะมียอดจดทะเบียนในเดือนล่าสุดนี้นะฮะกุมภาพันธ์หกแปดเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยคันนะครับทางด้านของ Mitsubishi Triton นะครับยอดจดทะเบียนเนี่ยถือว่ายังดูดีอยู่นะครับแต่ว่าพอมาดูยอดขายเนี่ยโอ้โหพุ่งกระฉูดมากพอยอดขายของเดือนที่แล้วนะครับโอ้โหขึ้นมาอยู่อันดับสามเลยนะครับขออนุญาตแยกให้ฟังแบบนี้นะฮะยอดขายก็คือเป็นยอดที่ส่งมอบนะครับยอดจดทะเบียนนะครับก็คือเป็นยอดที่เปลี่ยนเป็นป้ายขาวแล้วนะครับตอนนี้หลายท่านอาจจะขับเป็นป้ายแดงอยู่นะครับสักเดือนสองเดือนก่อนนะฮะตอนนี้ยอดจดทะเบียนก็เลยยังตามมาไม่ทันนะครับแต่รอดูแล้วกันอีกเดือนสองเดือนเนี่ยไทรทันมาแล้วนะฮะยอดดีๆมากๆเลยนะครับแต่พอมาดูยอดจดทะเบียนรวมกันนะฮะของ Mitsubishi Triton สองเดือนแรกนี้นะครับของปีนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบหก คันเข้าไปแล้วนะครับทีนี้มาถึงที่อันดับสามก็คือ Ford Ranger Ford Ranger ทำยอดจดทะเบียนเดือนล่าสุดนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คันนะครับยอดจดทะเบียนรวมกันสองเดือนตอนนี้ Ranger อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คันเข้าไปแล้วนะครับถือว่าแซงไททันอยู่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะนี่ไม่แน่นะครับเขาสู้กันอยู่นะฮะทางด้านของ Ranger กับไททันนะครับรอดูนะฮะไททันเนี่ยยอดขายก็ดีกว่านะเดี๋ยวมาดูยอดจดในเดือนถัดไปนะครับว่าจะแซง Ranger ได้ไหมนะครับถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจแบบมากๆเลยนะครับเป็นคู่แข่งระหว่าง Ranger กับไททันนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่อันดับสองนะครับอันดับสองนี่ต้องบอกว่าเหลือแต่เชื่อเพื่อนสมาชิกครับ Isuzu D-Max นะฮะยอดจดทะเบียนเดือนล่าสุดเนี่ยมีเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ คันเท่านั้นนะครับ โอ้โหตกอันดับลงไปเยอะมากเพื่อนสมาชิกครับ Isuzu D-Max นะครับโอ้โหยอดจดทะเบียนเนี่ยต่ำกว่า ห้าพัน คันนะฮะแล้วรวมกันสองเดือนเนี่ย D-Max ยอดจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คันนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นอันดับสองรองจาก Revo นะฮะโอ้โหนี่อันดับตกลงมาเยอะน่าดูนะฮะตอนแรกเดือนที่แล้วนะดีใจนะฮะอุตส่าห์ดีใจนะเพราะว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย Isuzu D-Max นะครับยอดจดทะเบียนเขาพุ่งกระฉูดเลยนะฮะ เจ็ดพันสองร้อย กับอีกเก้าคันนะครับเพราะว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะ Isuzu สองจุดสอง Max Force นะฮะยอดจดทะเบียนเดือนแรกเป็น เจ็ดพัน กว่าคันโอ้โหอุตส่าห์ดีใจนึกว่าจะกลับมาได้นะครับตอนนี้กลับไปจุดเดิมนะฮะหรือ สี่ พันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ แต่อย่าพึ่งเพื่อนสมาชิกครับ เพราะว่าณปัจจุบันนะฮะทางด้านของประเทศไทยเราเนี่ยเตรียมนะฮะเตรียมที่จะออกมาตรการใหม่จากบยสนะฮะก็จะค้ำรถกระบะนะครับ ถ้ามีมาตรการนี้ออกมาในช่วงก่อนสงกรานต์นี้นะฮะมีลุ้นก่อนสงกรานต์เนี้ย Isuzu D-Max กลับมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวว่าแต่ D-Max เลยกระบะนี่กลับมาทุกรุ่นได้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆกระบะน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับอ่าทีนี้เรามาดูที่อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าโหดสุดๆเลยนะฮะ Toyota Hilux Revo นะครับยอดจดทะเบียนอยู่ที่ หกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คันในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะโอ้โหยอดจดทะเบียนสูงมากเลยนะครับซึ่งถือว่ายอดจดทะเบียนเนี่ยไม่ว่าจะเดือนนี้นะฮะนับเป็นรายเดือนก็เป็นอันดับหนึ่งนะฮะแล้วพอมาดูยอดจดทะเบียนรวมกันนะครับ Revo อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบแปด คันยอดจดทะเบียนรวมก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะฮะโอ้โหซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ขออนุญาตเท้าความกลับไปสักนิดหนึ่งนะครับ Toyota Hilux Revo เนี่ยเป็นอันดับสองมาอย่างยาวนานหลายปีติดต่อกันเลยนะฮะเพื่อนสมาชิกครับกับ สามสี่ ปีเลยนะครับติดต่อกันเลยนะแต่พอมาช่วงหลังๆนี้นะครับทางด้านของ D-Max เนี่ยฟอร์มแผ่วไปเยอะว่าอย่างนั้นนะครับทางด้านของ D-Max ก็เลยตกไปอยู่อันดับสอง Revo เลยขึ้นมาเป็นแชมป์เองซะอย่างนั้นนะครับถือว่าเป็นการต่อสู้ที่แปลกๆสักนิดนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าเหตุผลนะฮะขออนุญาตอธิบายแบบนี้วงการกระบะบ้านเรานะครับเกิดจากเรื่องนะฮะสถาบันการเงินเขาไม่อนุมัติสินเชื่อให้กลุ่มรถกระบะนั่นเองนะครับทางด้านของ Isuzu D-Max เนี่ยรับผลกระทบแบบอย่างมหาศาลเลยนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนะฮะอย่างที่แจ้งนะเตรียมมีมาตรการจากบยสมาแล้วนะครับค้ำรถกระบะนะฮะก็จะทำให้หลายท่านเตรียมซื้อรถกระบะได้ง่ายขึ้นนะครับเอามาทำมาค้าขายมาทำธุรกิจนะหาเงินหาทองได้มากขึ้นก็จะสบายขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือยอดจดทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ